พี่บอกใครทำอะไรอะพี่
ไข่พะโล้ กระเทียม รากผักชี พริกไทย ข่าแก่
จ๋าอย่าทำลงรีบจ่าทำ
เครื่องที่โขลกไว้ ข่า อบเชย ป่วยกั๊ก หอมดีแล้วก็น้ำปลา ซอสปรุงรส น้ำตาลปี๊บ ไข่พะโล้นี่ต้องหวานๆนะครับแน่น้ำตาลปี๊บเนี่ยเยอะๆเลย นี่นะครับก็เคี่ยวจนน้ำตาลเนี่ยออกสีน้ำตาลเข้มเลยนะครับแบบนี้เสร็จแล้วก็จะใส่หมูสามชั้น หมูสามชั้นเนี่ยใส่ลงไปผัด ไข่
อ้าวแล้วผมก็รู้แล้วพี่
ไม่ใส่
ซีอิ๊วดำอะพี่
ไม่ใส่
พะโล้สูตรไหนแล้วพี่
สุดโบราณ หมูพอตึงๆเสร็จแล้วก็จะใส่น้ำลงไป ต้มไฟอ่อนสองชั่วโมง นี่นะครับ สองชั่วโมงหน้าตาแบบนี้ไข่ก็เป็นสีดีเลยนะครับ ไข่พะโล้ขึ้นโต๊ะยังพร้อมขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็ ต้มมาสองชั่วโมงนะครับช่วงรอคอแห้งก็อาจจะมีการเพี้ยนๆกันบ้าง ไข่พะโล้ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ตอนนี้ก็ ตักใส่ถ้วยแบ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับการตุ๋นนานๆเนี่ยไข่ขาวเขาจะไม่เป็นสีขาวแล้วนะครับนี่ครับสีของดำๆน้ำตาลเนี่ยเขาจะเคลือบเข้าไปซึมเข้าไปข้างในไข่ขาวนะครับไข่แดงก็จะ แข็งๆนะครับเอามีก็ซัดแล้วโหคำแรกมีทั้งไข่มีทั้งหมู มีทั้งข้าว เป่าก่อนเป่าก่อน อืม อันนี้ปั๊มมี่ก็ตักสัตว์อ่าตักราดใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ ในชามนี้ก็ โชว์อย่างเดียว สามชั้นก็หมูติดมันนะครับก็นุ่มนวล นุ่มนวล ชูชูก่อนแล้วค่อยเป่า เป็นไงครับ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  เออ
ไม่แกเกิดมาแกก็หนักสี่โลแล้ว